พลอยหิวข้าวแล้วว่า
แล้วไงครับเจ๊
ก็ กิ๊กดูแฟนเธอสิ
ก็ไปสั่งให้หน่อยสิ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมสั่งข้าวให้นะครับครับผม
แฟนเธอก็น่ารักดีนะกิ๊ก
ก็อย่างเงี้ยแหละ ดีต่อหน้าหรือเปล่า อีมันเสียอะไรอ่ะพี่ปีโป้ ดูสิพี่ปีโป้ทำไมคนอย่างเงี้ยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ อะไรอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
ใครผู้หญิงหรือเปล่าไม่ใช่หรอกมั้ง
ใช่อ่ะพี่ปีโป้เบอร์ใครก็ไม่รู้อ่ะ
สั่งแล้วครับพี่โป้ครับ
สร้างอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแม่แจ้งอะไรเนี่ยทำไมทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาไว้เลยอยากรู้ทำไมเนี่ย
นิสัยไม่ดีเลยก็
รู้แล้วไม่สบายใจรู้ทำไมเนี่ย
ไม่เรื่องเลยทำไมชอบทำอย่างเงี้ย
โอ้
เดี๋ยวใจเย็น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  เอางี้ค่ะง่ายๆเลยนะคะทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยหนังสือฉบับเดียวค่ะจะเป็นหนังสืออะไรไปไม่ได้นอกจากนี้เลยค่ะ ค่ะและ SPICY ฉบับนี้นะคะนโปน้องฉัตร ปริยฉัตรค่ะก็ยังคงรักษาเคล็ดลับดีๆต่างๆมากมายเลยนะคะไว้ได้อ่านกันนี่นะจ๊ะสองคนนี้ลองดูว่าพฤติกรรมร้ายๆของผู้หญิงที่มักเกิดขึ้นเวลามีแฟนอย่าไปทำนะจ๊ะแล้วก็ลองดูว่า 5 เหตุผลที่ผู้ชายหลงเสน่ห์ผู้หญิงร้ายๆค่ะและนอกจากนี้นะจ๊ะ อยากสวยขึ้นเหมือนกีฟก็ต้องอ่านนิตยสาร SPICY ควบคู่กันไปค่ะเห็นไหมคะว่านิตยสาร SPICY แต่ละเล่มไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ SPICY SPICY ค่ะอ่ะอ่านไปแล้วก็เลิกตีกันนะละ
โอ้ตัวเองเขารักตัวเองจะตายนะตัวเองไม่เคยฟังเขาเลยอ่ะ
ชอบมาพูดเลย
โอ้เวลาเขาไปดูหนังนะไปดูหนังกันตักๆอ่ะ
เอาชีวิตจริงมาเล่นกันอีกแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย SPICY นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด